มื้อนี้มาเลี้ยงงัวได้อพี่น้อง เพิ่น งัวกำลังมากำลังจะเข้าคอก ไปย่าง เป็นเด็กน้อยเลี้ยงงัว ไปไปย่างไปย่างย่างไปย่างไปย่างไป บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา อู้ ไปแล้วพุ่น อีหล่าใบเข่าก็อีหล่า <laughs> ใบเข่าก็ปีใหม่แต่ พากันกินอยู่นี่ก็ได้นั่นน่ะเล็มๆอยู่เนี่ย อยู่นี่ก็มีหญ้าพอได้เล็มๆอยู่นี่ เจ้ พอได้มีหญ้าพอได้เล็มๆ บรรยากาศยามมื้อแลง งัวกำลังจะเข้าคอกให้มากินอยู่ ใกล้ๆกระท่อม หอมเอ้ย นางกล้วยหอมจะย่างเข้าคอกไปก่อนหมู่เราพุ่น แม่นเธอหิวน้ำติ แต่ละน้องใบเข่าเอ้ย น้องปีใหม่ก็น้องใบเข่า มึงเด็กน้อยเลี้ยงงัวเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะสี่ตัวห้าตัวคือกันล่ะนี่ เล็มๆอยู่นี่ก่อนนี่ล่ะหญ้ากำลังโป่งนั่น หญ้ากำลังเขียวๆอยู่นั่น หิวน้ำละวะ นิวเยีย เออยินมาเด้อมาเด้อ พุ่นพุ่นตะเวนกำลังจิตตกขี้ดินคือกันล่ะพี่น้องจ้า พุ่นพุ่นพุ่น ตะเวนกำลังจิตตกขี้ดิน ทองเอ้ยทองเอ้ย มากกับไปพุ่นแล้ว จักใช่งอเอาจังใดหางกับบ่เงื้องให้กัน มาดูลูกมา มากับไปอยู่พุ่นหลันท้องกันอยู่ อันเด็กน้อยมื้อนั้นไปบ่มาทางพี่บ่พุ่นบ่ อีหลาน้อยก็จะบ่มาหากล้วยซะบ่ ไปตุ้มนึงก็จะเข้าคอกไปแล้วพุ่นไปย่างน้ำก้นเข้าคอกพุ่น กระถินน้อยกระถิน นั่งกินอยู่หั่นล่ะลูกเดี๋ยวค่อยมา ไอ้ตุ้มนี่ก็จะเข้าคอกแล้วพี่ ไปย่างเข้าคอก อีหลาน้อย เอ้ย ไปเข้าคอกเลยเข้าคอกเลย